สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day with CEO ค่ะ คุณผู้ชมคะรายการของเราค่ะก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้บริหารนะคะ ทั้งผู้บริหารในบริษัทมหาชน ผู้บริหารในธุรกิจประกอบการขนาด SME ต้องบอกค่ะว่าทั้งสองส่วนในภาคธุรกิจมีเรื่องของการแข่งขันทางภาคธุรกิจอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางด้านของธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านการประชาสัมพันธ์ เขาจะมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังค่ะว่า วิธีการรับมือกับการแข่งขัน การปรับตัวต่างๆ ในธุรกิจ PR เนี่ยเขามีการปรับตัวกันอย่างไรบ้าง รวมถึงพูดคุยกับคนนี้ค่ะเป็นหนุ่มไฟแรงค่ะ ถามเขาว่าทำไมเขาถึงกล้าที่จะเปิดบริษัทของตัวเอง ในอายุเพียงไม่เท่าไหร่เอง ปัจจุบันนี้ทำธุรกิจมาประมาณ 4-5 ปี แต่ตอนเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยอายุแค่ 20 กว่า ก็สามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้แล้วนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันค่ะ
และนอกจากจะได้รับทราบถึงเรื่องราวการทำงานของหนุ่มไฟแรง ที่เป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้ว คุณผู้ชมยังจะได้เห็นถึงวิวัฒนาการของการประชาสัมพันธ์ในประเทศไทย จากยุคสิ่งพิมพ์ถึงยุคดิจิทัล ที่ข่าวสารสามารถเดินทางถึงผู้รับได้อย่างง่ายดายมากขึ้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันครับ
นะคะ ตอนนี้ค่ะก็มาอยู่กับคุณจตุพลสิริเดชแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ ที่แนนได้เกริ่นไว้ค่ะว่าวันนี้จะพามาพูดคุยในเรื่องของแวดวงการประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะ เรียกว่าเป็นธุรกิจที่อยู่มาในเมืองไทยนี่เรียกว่ายาวนานมากๆแล้ว อยู่คู่มากับผู้ประกอบการ อยู่คู่มากับธุรกิจ
ครับจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันก็อยู่กับบ้านเราครับมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ามันจะอยู่ในวงสังคมที่ในสังคมเมืองหรืออยู่ในกรุงเทพ
อืม อืม ค่ะ
เป็นอาชีพที่เป็นวิชาชีพเฉพาะส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าคือมันก็ขึ้นอยู่กับหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะประชาสัมพันธ์มันคืออะไร
อืม
แต่วันนี้เนี่ยครับงานประชาสัมพันธ์มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ลูกค้าองค์กร แล้วก็ทุกคนก็มองเห็นคุณค่าของการทำประชาสัมพันธ์มากขึ้นเรื่องของการวางประชาสัมพันธ์ image ภาพลักษณ์ แล้วก็ให้คนได้เชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ corporate
ค่ะ
ของ Product สินค้าบริการหรือแม้กระทั่งการจัดงานต่างๆคือต้องมีประชาสัมพันธ์เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ
อืม นะคะก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวของการประชาสัมพันธ์ให้กับตัวธุรกิจนั้นๆแต่ต้องบอกว่าทางบริษัทนี้เขา ทำหลากหลายด้านค่ะเพราะว่ามีโอกาสได้เคยร่วมงานด้วย
ครับ
ตอนนี้เองประชาสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่า
ครับ
มีเรื่องของคู่แข่งทางตลาดเนี่ยก็เรียกว่ามีอยู่หลากหลายบริษัทหลากหลายทางเลือกให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นก็เลยมีการปรับตัวด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับก็คือต้องบอกว่าวันนี้ครับการทำประชาสัมพันธ์บริษัทเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็มีหลายๆส่วน
อืม
แล้วก็มีหลายรูปแบบขึ้นมา มีทั้งคนที่เข้ามาเป็นฟรีแลนซ์
ค่ะ
หน่วยงานองค์กรที่เป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ทีนี้พอเป็นขนาดใหญ่เนี่ยครับก็จะมีทั้งเป็นขนาดใหญ่ที่เป็นระดับ worldwide แล้วก็เป็นขนาดใหญ่ที่เป็น local ที่อยู่ในประเทศไทยทีนี้ตัวนี้ครับก็อยู่ที่ความเชื่อมั่นของลูกค้าแล้วว่าจะใช้แบบไหนที่จะเข้ามาบริหารองค์กรเข้ามามีให้งานประชาสัมพันธ์เขามีบทบาทส่วนร่วมในการทำงานบริษัทมากขึ้น
อืม อืม
ณตรงนี้ครับ
การทำการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันรวมไปถึงการทำอีเวนต์หรือว่ารวมไปถึงการทำสื่อต่างๆด้วยไหมอะคะ
คือจริงๆแล้วประชาสัมพันธ์นะครับผมมองว่ามันคือการวางแผนกลยุทธ์แล้วก็เอาความน่าเชื่อถือครับผ่าน third party third party คือบุคคลที่3อย่างเช่นสื่อมวลชน
ค่ะ
วางกลยุทธ์ต่างๆแต่ทีนี้ตัวอีเวนต์เนี่ยครับจะเข้ามาเป็นส่วนเสริมเพื่อให้งานนะครับสมบูรณ์มากขึ้น
อือฮึ
หรือการวางแผน media เนี่ยครับก็จะทำให้งานเนี่ยครับ มี ความสมบูรณ์ในการทำงานฉะนั้นคือทุกอย่างเนี่ยครับจะต้อง
อืม
ครบวงจรแล้วก็มีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นถามว่าการประชาสัมพันธ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการตลาด แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตลาดต้องมาก่อน
อือฮึ
แล้วก็ให้วางแผนว่าการประชาสัมพันธ์นะครับจะเข้าไปมีบทบาทส่วนไหนของตัวองค์กรบริษัท
อือฮึ
แล้วก็งานอีเวนต์ก็เข้ามา support ตอบโจทย์อีกทีหนึ่งแล้วก็วางแผน media วางแผนสื่อเนี่ยครับเพื่อให้กระจายข่าวเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย
อือฮึ
ที่ตามองค์กรวางเอาไว้
ค่ะ
ครับทีนี้งานประชาสัมพันธ์เนี่ยครับก็จะทำยังไงบ้างเพื่อให้องค์กรเนี่ยครับน่าเชื่อถือภาพลักษณ์องค์กร ถือว่าเป็นส่วนสำคัญภาพลักษณ์ของผู้บริหารก็คือตัวแทนขององค์กร สินค้าและบริการก็จะเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเหมือนกันเพราะฉะนั้นถามว่าทุกวันนี้ครับกลยุทธ์ต่างๆก็ต้องตอบโจทย์
อือฮึ
กับวิสัยทัศน์นโยบาย
ค่ะ
policy ของบริษัทแต่ละบริษัทซึ่งก็ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์แผนอีกทีหนึ่งอันนี้คือโจทย์ของงานประชาสัมพันธ์ที่ต้องไปตอบโจทย์ลูกค้าในแต่ละหน่วยงานหรือองค์กร
อืม ค่ะ ดูเป็นรายบริษัทว่าแต่ละบริษัทนั้นมีบุคลิกอย่างไรบ้างแล้วก็ต้องการอะไรบ้างที่จะนำสื่อเรื่องของตัวเองเนี่ยไปถึงลูกค้า
ใช่ ครับผมเพราะอย่างบริษัทนี้ต้องบอกว่ามีทั้งเอกชน
อืม ค่ะ
และหน่วยงานภาครัฐใช่ไหมครับเอกชนเนี่ยครับก็จะแบ่งอีกเป็นว่าหน่วยงานเอกชนเนี่ยครับเป็นแบบไหนเป็นหน่วยงานบริการหรือหน่วยงานเรื่องของการขายสินค้า
อือฮึ ค่ะ
หรือพวกหน่วยงานเอกชนที่จะต้องบอกว่า ไป support หน่วยงานอื่นองค์กรในการพัฒนาบุคลิกภาพเขาก็มีส่วนที่ต้องเอางานประชาสัมพันธ์เนี่ยเข้าไปมีบทบาทส่วนร่วม
อือฮึ
งานภาครัฐก็จะเอางานประชาสัมพันธ์เนี่ยครับเข้าไป วาง ไปมีทำให้ตัวหน่วยงานเนี่ยครับแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ
หรืออย่างบางงานเนี่ยครับภาครัฐก็จะมีการจัดงานอย่างไม้เองการจัดงานสัมมนา seminar เนี่ยครับงานประชาสัมพันธ์ก็จะเข้าไปมี
ส่วนร่วม
ส่วนร่วมเพื่อให้ตัวเนื้อหาเนี่ยครับกระจายเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น
ค่ะ นะคะต้องบอกว่าที่เข้าใจลึกซึ้งถึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าคุณตุ่นนะคะอยู่ในวงการด้าน PR เนี่ยมาเป็น10ปีแล้ว
ครับผมปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่11
ซึ่งอายุคุณตุ่นขออนุญาตบอกนะเพิ่ง 34แอบถาม
ครับ ครับ
มาว่า34เอง
ครับ
ถ้านับย้อนไปก็เริ่มทำงานด้าน PR ตั้งแต่อายุ23
ครับประมาณ22 23ที่คือพอเรียนจบมาปุ๊บเนี่ยครับต้องบอกว่า
ค่ะ
คือได้โอกาสจากบริษัทประชาสัมพันธ์
อือฮึ
บริษัทหนึ่งที่แบบว่ารับเราเข้าไปทำงานแล้วเราก็ได้เรียนรู้ทำงานตั้งแต่นะ
ค่ะ
day one ที่เราจบการศึกษามาแล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
แล้วก็ พอทำงานจากพนักงานประจำ
อือฮึ
เราก็ขึ้นเป็นผู้บริหาร
ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งก็ออกมาเป็นฟรีแลนซ์
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยนี่มันเป็น circle จริงๆในการทำงานของมนุษย์เงินเดือนทั่วไปนะคือก็อยากจะเริ่มมารับงานของตัวเอง
ใช่ครับ ครับ
พัฒนาเป็นฟรีแลนซ์ก่อนละคะ
ใช่ครับก็คือจากพนักงานประจำ
อือฮึ
เราก็ขึ้นสู่การทำงานที่เป็นคนที่มี ผู้ใต้บังคับบัญชา
ค่ะ
ที่มีลูกน้องมีอะไรเงี้ยเรียกง่ายๆนะครับแล้วพอวันหนึ่งพอสักพักหนึ่งก็เหมือนจุดอิ่มตัวครับก็พักไปสักพักหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้ววันหนึ่งก็กระโดดกลับเข้ามาใหม่ในฐานะที่เป็นฟรีแลนซ์
อือฮึ
รับเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆบริษัท
อือฮึ
แล้วพอวันหนึ่งนี้พอ หน่วยงานเนี่ยครับต้องบอกว่าฟรีแลนซ์นะครับก็จะไม่ได้ตอบโจทย์
ค่ะ
หน่วยงานหรือลูกค้า
อือฮึ
เสมอไป หน่วยงานที่ใหญ่ๆเขาก็ต้องการบริษัทที่เป็นองค์กร
น่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือมีทีมงานอะไรเงี้ยครับก็เลยหันกลับมามองว่าเอ้ยจริงๆเรา น่าจะหาทีมงานฟอร์มทีมงานแล้วด้วยเราเองผมมองว่าผมโตมาจาก
อือฮึ
PR ยุคหนึ่ง
ค่ะ
จนมาเป็น PR อีกยุคหนึ่ง
อือฮึ
น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ดี
อือฮึ
แล้วพอวันนั้นเนี่ยก็คือพอก้าวเข้ามาทำบริษัทเนี่ยครับต้องบอกว่าได้ลูกค้าที่ดีที่ให้โอกาสอย่างบริษัทซานมิเกล
ค่ะ อือฮึ
ประเทศไทยอันนี้ต้องให้เกียรติเขาแล้วขอบคุณที
อือฮึ อือ่ฮึ
ให้ผมมาเข้าไปร่วมงาน
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคือวิธีการที่เราจะสามารถสร้างความเชื่อถือให้กับลูกค้าหนึ่งอย่างเนี่ยที่น่าสนใจก็คือคุณจะต้องพยายามหา หลักสำคัญคือว่าบริษัทที่เจ๋งๆมาใช้บริการคุณแปลว่าคุณเนี่ยก็ต้องมีอะไรดีสักอย่างหนึ่งมันก็จะกลายเป็น
ครับ
portfolio ของคุณในอนาคตต่อไป
อืมครับ
ในงานลำดับต่อไปถูกไหมคะ
ใช่ครับ
พอได้บริษัทใหญ่ปุ๊บถัดไปก็เอาสิ่งนี้แหละให้เขาดูว่าเราสามารถทำได้ขนาดนี้งานที่ออกมาดีแบบนี้
ครับ ครับผม
การต่อยอด
ใช่จริงๆแล้วผมมองว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ได้ทำงานกับลูกค้าเรียนรู้หลายๆท่าน
ค่ะ อืม
แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยครับเขาเห็นจากการทำงานของเราที่ผ่านมา แล้วมองว่าเอ้ยเราก็ตอบโจทย์ของเขาได้
ค่ะ
เขาก็เอองั้นตุ่นลองมาทำงานให้พี่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยครับพอวันนี้พอทำงานจากหนึ่ง
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เป็น2 3 4ทีนี้ส่วนหนึ่งผมมองว่าด้วยคุณภาพของการทำงานเนี่ยครับกลยุทธ์ผมมองว่าผมใช้หลักของ
ค่ะ
word of mouth
อือฮึปากต่อปากไป
คือปากต่อปากพูดไปก่อนคือแล้วอย่างหนึ่งผมมองว่าการทำงานเนี่ยครับถ้าปากต่อปากเนี่ยครับได้ในระดับผู้บริหารพูดต่อ
ค่ะ อือฮึ
เสียงมันก็จะดังมากขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าจากวันแรกที่ซานมิเกลเขาให้โอกาสผม
ค่ะ
เขาก็จะมีว่าเอ้ยแนะนำแนะนำแนะนำ
อือฮึ
จาก1เป็น2จาก2เป็น5จาก 5เป็น10
อือฮึ นะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าคู่แข่งในตลาดที่ทำบริษัท เหมือนกันเนี่ย
ครับ
คือเรื่องมีอยู่เยอะนะในประเทศไทยในขณะนี้แต่ว่าทำยังไงคะให้เรามีความโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับแต่ละบริษัทได้อะ
ครับ อืม คือผมมองว่าจริงๆแล้วครับต้องบอกว่า PR แต่ละบริษัทก็เหมือนกันคือทุกคนวางแผนเหมือนกันแต่วันนี้ผมว่าเราตอบโจทย์ลูกค้า
ค่ะ อือฮึ
เราเข้าถึงแล้วเข้าหาลูกค้าแล้วก็เรา มีการคิดนอกกรอบไม่ยึดติดกับการทำงานเดิมๆการวางแผนสื่อคืออาจจะมองว่าอันนี้ได้หรือไม่ได้
อือฮึ อ่าค่ะ อืม
ผมจะบอกกับทีมตลอดเวลาว่า คือเราลองทำก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งจะไม่ได้บอกว่าอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นการทำงานผมมองว่า
อือฮึ อืม
คำว่าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บไว้ที่หลัง
อืม
เราเดินหน้าแล้วลองทำก่อน
ค่ะ
ว่าจะทำยังไงบ้างในเมื่อถ้าสมมติว่าเรามองแล้วมันไม่ได้ก็ต้องชี้แจงกับลูกค้าว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคืออะไร
อือฮึ ก็ต้องบอกว่ายุคนี้นะคะเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นยุคใหม่ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของสื่อต่างๆที่มีเพิ่มมากขึ้นหลากหลายทีเดียว
ครับ
อย่างในช่วงยุคก่อนในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงสมัยแนนกำลังเรียนอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นยุคที่ยังมีฟรีทีวีเป็นหลักอยู่
อืม ครับ
แล้วก็ยังไม่ค่อยมีทีวีจานดาวเทียมก็ยังไม่มี โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็ยังไม่มีแบบนั้น
ครับ ครับ
ในช่วงนั้นกับช่วงเวลาวันนี้ความแตกต่างเป็นยังไงคะ
คือถ้าบอกยุคหนึ่งผมต้องบอกผมเป็น PR แบบยุคกลางๆครับคงไม่ได้เก่ามาก
อืม ค่ะ
พอยุคกลางเขาโตมาถึงทุกวันนี้เนี่ยครับการเปลี่ยนแปลงของวงการ PR เราก็จะเห็นชัดเจนหลายอย่างตั้งแต่เรื่องสื่อเรื่องของการใช้เครื่องมือ
อืม
PR
ค่ะ
ว่าต้องใช้ตัวไหนสมัยก่อนเราอาจจะมีเครื่องมือ PR อยู่แค่สื่อที่เราจะต้องออกไป
อืม
หนังสือพิมพ์นิตยสารโทรทัศน์วิทยุ
ค่ะ อืม
แล้วสมัยก่อนต้องบอกว่าเว็บไซต์ก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนทุกวันนี้แต่วันนี้นะครับสถานการณ์ มันเปลี่ยนไป กลุ่มที่จะเสพข่าวสารมากขึ้นก็คือกลุ่มเด็กคนรุ่นใหม่
อืม
ที่เราก็จะต้องให้ความสำคัญกับเขา
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นเรื่องของเว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม
Facebook
ค่ะ
IG ซึ่งกระแสสังคมมันแรงมาก
อืม
แต่วันนี้ต้องบอกว่าผู้บริหารยุคกลางๆหรือยุคเก่าก็ยังเสพสื่อเดิมๆอยู่
ค่ะ
นะครับหนังสือพิมพ์ magazine หรืออะไรเงี้ยผมก็มองว่าพวกนี้ก็ยังจะไม่หายจากตลาดนะครับ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราจะวางแผนยังไงเพื่อให้มันครอบคลุมครบทุกสื่อทุกสาขา
อืม
แล้วก็เวลาการทำงานประชาสัมพันธ์ผมมองว่ากระแสเศรษฐกิจ แล้วก็สถานการณ์ยุคปัจจุบันเนี่ยครับก็จะเข้ามีบทบาทเกี่ยวข้อง
ค่ะ อืม
เราจะช่วงชิงยังไงเพื่อให้เราครับให้ลูกค้าของเรา มีพื้นที่อยู่ในสื่อ
อือฮึ
นั่นคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมานั่งคิดวางแผน
อือฮึ
กลยุทธ์ต่างๆเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้า
อือฮึ
ครับ
พูดได้ชัดเจนค่ะว่าจริงๆแล้วสื่อที่เคยมีอยู่แล้วมีจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยคนในยุคหนึ่งก็ยังดูอยู่
ครับ ก็ยังดูอยู่
มีหลาย generation อย่าลืมว่าลูกค้าของแต่ละองค์กรเนี่ยก็มี
ครับ
generation ที่แตกต่างกันไป
ครับ
คือไม่ได้ทิ้งสื่อเก่าแต่ว่าก็ต้องปรับตัวรับสื่อใหม่ด้วย
ใช่ครับคืออย่างที่บอกว่าผมมองว่าการทำงานเนี่ยครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยครับจะทำยังไงเพื่อให้ทุกอย่างมัน
ค่ะ
balance กัน
อือฮึ
กับสื่อที่เราจะวางแผนในการใช้เพราะหนึ่งการทำประชาสัมพันธ์เนี่ยครับมันไม่ได้ใช้เงินเยอะเหมือนโฆษณา
ค่ะ
เราใช้บุคคลที่3หรือ third party ในการขับเคลื่อน
อือฮึ
เพื่อเกิดความเชื่อมั่นภาพลักษณ์ image ของตัวองค์กร Product
ค่ะ
หรือ CEO ใช่ไหมครับ
อือฮึ
อันนี้ครับผมว่าตัวนี้เราจะขับเคลื่อนยังไงเพื่อให้มันเหมาะสม
ค่ะ
ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์สื่ออิเล็กทรอนิกส์ทีวี การสัมภาษณ์วิทยุ
อืม
หรือแม้กระทั่งการออกโซเชียลเน็ตเวิร์กจะทำยังไงเพื่อให้กระแสครับมันรับได้ทั้งหมด
อือฮึ
image ภาพลักษณ์สำคัญ
ค่ะ
แล้วการทำประชาสัมพันธ์ไม่ใช่บอกว่าคุณก็จะออกข่าวอย่างเดียวแต่เราก็ต้องมีวิธีป้องกันเพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยครับไม่เกิดผลเสีย ต่อหน่วยงานองค์กรแต่ถ้าเกิดผลเสียขึ้นมาเนี่ยครับเราจะตั้งรับยังไงเพื่อให้ข่าวนะครับหายไปอย่างรวดเร็ว
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
นั่นคือกระบวนการของการทำงานประชาสัมพันธ์ทั้งหมดที่เราจะต้องดูครอบคลุมทั้งหน่วยงานองค์กรที่เราได้รับโจทย์มา
นะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ประชาสัมพันธ์บริษัทตัวเองบ้างดีกว่านะคะประชาสัมพันธ์บริษัทคนอื่นมาเยอะแล้ว
ครับ ครับ
JP1 Consultant ค่ะก็เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านประชาสัมพันธ์แต่ว่าเขากำลังจะปรับตัวให้ตอบรับมากยิ่งขึ้นด้วยการทำธุรกิจแบบครบวงจร
ครับ ครับ
ตรงนี้ค่ะเปิดโอกาสให้จะครบวงจรยังไงคะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยครับบริษัท JP1 Consultant นะครับ วันนี้คือเข้าปีที่5ละแต่ที่ผ่านมาครับเราก็ทำเป็น POPR ทำประชาสัมพันธ์อย่างเดียวแต่วันนี้เราต้องปรับไปกับยุคสมัย เราก็จะมี partner ในการทำงานมากขึ้น partner ว่าเป็นอีเวนต์การวางแผน
ค่ะ
media หรือสื่อการทำอีเวนต์บางทีตอนนี้เราก็กำลังสร้างทีมเพื่อให้ทำงานตอบโจทย์ลูกค้า
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็ตอบโจทย์ลูกค้าไปบ้างแล้วอย่างที่เราเคยร่วมงานกันของบริษัทภาครัฐ
อือฮึ ค่ะ
ภาคเอกชนที่มีงานอีเวนต์วันนี้เวลาลูกค้าถามเราว่าทำอะไรได้บ้าง
อือฮึ
เราจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ขึ้นว่าเราทำ PR
อือฮึ
เราทำประชาสัมพันธ์เราทำอีเวนต์จัดงานได้
ค่ะ อือฮึ
แต่ทุกสิ่งอย่างต้องอยู่ในกรอบที่เรามองว่าเราทำ ประชาสัมพันธ์กับอีเวนต์
อือฮึ
คืองานอีเวนต์จะต้องมีงานข่าว PR ออกไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็การวางแผนสื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้า อันนี้คือผมมองว่าจะให้
อือฮึ
ครบวงจรมากขึ้นแล้วก็ วางแผนในระยะใกล้ๆอย่างการเปิด AEC อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็มองว่าผู้เล่นผู้ประกอบการในบ้านเราเนี่ยครับพอวันหนึ่งมันก็อาจจะมีผู้เล่น ผู้ประกอบการหน้าใหม่เข้ามา
อือฮึ
เราจะตอบโจทย์ยังไงเพื่อให้ตอบโจทย์กับบุคคลเหล่านี้
อืม
เพื่อ ภาษีหรือว่า ขีดข้อกฎหมายครับมันทลายลง
อืม
จะทำยังไงเพื่อตอบโจทย์บุคคลเหล่านี้ด้วย
อืมนะคะเรียกว่าวันนี้ครบทุกส่วนในเรื่องราวของการประชาสัมพันธ์ค่ะคือวันนี้อยากจะมาเป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์มากกว่า หนึ่งก็คือคนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยอายุก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะแต่ว่าเรื่องของประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวแล้วก็เรื่องของการที่กล้าที่จะก้าวมีก้าวแรกถึงมีก้าวในวันนี้
ครับ ครับผม
บวกกับเรื่องของยุคสมัยในเรื่องของธุรกิจต่างๆ ธุรกิจทุกธุรกิจไม่เฉพาะธุรกิจ PR นะคะต้องมีการปรับตัวให้ตอบรับกับยุคสมัยอยู่เสมอ
ครับ
โดยเฉพาะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นยุคที่อะไรมันรวดเร็วการสื่อสารมันสามารถใช้ได้หลายช่องทางก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องโอ้โหไปลงสื่อใหญ่ๆอะไรอย่างเดียวคือสามารถแม้แต่การ
ครับ ครับ
PR ตัวเองด้วยการลงโซเชียลต่างๆได้เพราะฉะนั้นยุคใหม่ตอบรับแบบนี้สัมภาษณ์ผู้บริหารยุคใหม่วันนี้ก็เรียกว่าแนะนำไว้หนึ่งบริษัทแล้วกันค่ะ
ครับ ครับผม
JP1 Consultant ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมครับ
นะคะในส่วนของรายการ One Day with CEO ค่ะก็สามารถกลับมาติดตามเราได้นะคะเป็นประจำค่ะผ่านทาง ibizchannel.com ค่ะรวมถึง www.manager.co.th ค่ะแล้วก็ Facebook ของเราด้วยค่ะ facebook/onedaywithceotv ค่ะวันนี้ดิฉันและก็คุณตุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม